ครับกราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพอย่างสูงครับ กับผมนายอภิชาติ โตดิลกเวชช์ สมาชิกวุฒิสภานะครับ <coughs> ครับวันนี้ก็ มี เรื่องที่น่าสนใจที่จะอภิปรายเพิ่มเติมจากเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ เมื่อกี้ทางกพลกับ คณะกรรมาธิการบริหารราชการแผ่นดินได้ สะท้อนปัญหาหลายเรื่องนะครับ ที่ผมจะสรุปมา ที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่ผมจะอภิปรายมีอยู่สาม สามประเด็นปัญหา อันแรกก็คือโครงสร้างใหญ่โต อำนาจหน้าที่ซ้ำซ้อนนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองก็คือปัญหาที่สองที่เสนอก็คือขนาดกำลังคนมาก เดิมเนี่ยข้าราชการอาจจะมีถึงสามล้านคน ตอนนี้เข้าใจว่าลดลงเหลือสองล้านเศษนะครับ ประเด็นที่สามก็คือ การสร้างองค์กรขีดความสามารถขีดความสิทธิ์สร้างองค์กรที่มีสมรรถนะสูง แล้วก็ บุคลากรมืออาชีพนะครับ ทั้งสามปัญหาเนี่ย เป็นปัญหาที่ผมจะสะท้อนกลับว่า สิ่งที่เรากำลังคิดขณะนี้ก็คือว่า รูปแบบทั้งสามเรื่องนี้สามปัญหาที่กพลกับกรรมาธิการได้เสนอเนี่ยนะครับ <coughs> มันผูกโยงกันอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ คำว่าตัดเสื้อโหล นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยอธิบายเรื่อยไปนะครับว่าความหมายของคำว่าตัดเสื้อโหลของผมเนี่ยคืออะไรนะครับ <coughs> ผมรับราชการอยู่ เกือบสิบเอ็ดจังหวัดนะครับ ตลอดการรับราชการ เราเห็นปัญหาโครงสร้างของราชการเหมือนเหมือนกันทุกจังหวัดก็คือคำว่าตัดเสื้อโหลนะครับ ผมจะยกตัวอย่าง ที่ผมเคยอยู่ก็คือสมุทรสาคร นะครับ สมุทรสาครเนี่ย จังหวัดทุกจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยผมว่าสภาพัฒน์ ได้ศึกษาวิเคราะห์อย่างดีแล้วนะครับและกำหนด ศักยภาพของจังหวัดไว้ว่าแต่ละจังหวัดเนี้ย มีศักยภาพสูงในเรื่องอะไร นะครับ อันนี้อันที่หนึ่งนะอันที่สองเนี่ย ของกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ก็เหมือนกันก็แบ่งจังหวัดไว้แล้ว เช่นงานมิติต่างๆของจังหวัดที่เป็นเกษตร จังหวัดที่เป็นเก่งในเรื่องอุตสาหกรรม จังหวัดที่มี ความชั้นเป็นชั้นนำในเรื่อง ในเรื่องการท่องเที่ยวเช่นภูเก็ตหรือสมุยสุราษฎร์ธานีอย่างนี้เป็นต้น หรือจังหวัดที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง หรือจังหวัดแพร่ที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรป่าไม้สูงอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ทั้งสภาพัฒน์ทั้งกระทรวงมหาดไทยและก็ตัวจังหวัดเอง ก็กำหนดยุทธศาสตร์ของจังหวัดหรือ ที่เราใช้เรียกคำว่าศักยภาพของจังหวัดเพราะนั้นทุกจังหวัดเนี่ยมีสามชุดใหญ่ๆ ที่สามารถแยกแยะจังหวัดได้นะครับแต่คำว่าตัดเสื้อโหลของผมก็คือว่า เราเห็นปัญหาที่ที่ยังไม่ถูกแก้แล้วก็เป็นมาหลายหลายหลายสิบปีแล้วนะครับตั้งแต่ผมรับราชการมาเนี่ยขณะนี้ก็ยังไม่ถูกแก้ ผมยกตัวอย่างเช่นสมุทรสาครนะครับ สมุทรสาครกำหนดยุทธศาสตร์หรือที่เราใช้คำว่าคำขวัญของจังหวัดเนี่ยมันสะท้อนตัวตนของจังหวัดนะครับก็คือเมืองประมง ดงโรงงาน ลานเกษตรเขตประวัติศาสตร์ ทุกจังหวัดก็มีอย่างนี้ครับนะครับอันนั้นเขาสะท้อนให้เห็นว่า จุดเน้นของจังหวัดเขาคืออะไร นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือพอเราตัดเสื้อโหลปุ๊บระบบราชการเรากำหนดอัตรากำลัง รวมถึงทรัพยากรเนี่ย เขาเรียกว่าหารแบ่ง หารแบ่งหรือหารยาว ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆนะครับ เมืองประมง กรมประมงเนี่ย มีข้าราชการอยู่แต่ละจังหวัดเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงสิบ คนทุกจังหวัดเป็นแพทเทิร์นเดียวกันหมด นะครับ แต่สมุทรสาครเนี่ย มีกองเรือที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เรือที่เกิน สามพัน ตันกรอสเนี่ยมีถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าลำ เมื่อก่อนนะครับแต่ขณะนี้หายไปเยอะแล้ว และมีประมงชายฝั่งซึ่งมีเรือประมงชายฝั่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าร้อยลำ ปัญหาคือทุกสี่ปีเนี่ย เราประกาศปิดอ่าวไทยตัวกอที่เราเรียกว่าเขตห้ามล่าเนี่ยนะครับ คือเพื่อให้ให้ปลาได้พักและเกิดลูกเกิดหลาน เพราะฉะนั้นผมเคยถามประมงจังหวัดผมว่า ถ้ามีคนทำผิดกฎหมายประกาศเขต ห้ามล่าสัตว์สี่เดือนเนี้ยปีหนึ่งเราปิดปิดอ่าวตัวกอสี่เดือนนะครับ ถามว่าถ้ามีเรือทำผิดกฎหมายเนี่ย ผม ท่านลงไปจับยังไงเขาบอกว่าผมแจ้งวิทยุไปที่ สมุทร ที่ปากน้ำ สมุทรปราการ เราบอกว่าใช้เวลาเท่าไหร่จากสมุทรปราการมาสมุทรสาคร ต้องมีหนึ่งชั่วโมงครับ ผมบอกอ้าวแล้วคนทำผิดมันจะจอดเรือให้คุณจับหรือไง สภาพเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าประมงที่สมุทรสาครซึ่งเป็นเมืองที่ประมงใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ไม่มีเรือ ต้องพึ่งเรือที่ปากน้ำ อันนี้อันที่หนึ่งที่ผมยกตัวอย่างให้เห็นนะ อันที่สองดงโรงงาน ดงโรงงานในที่นี้เนี่ยกรมจัดหางาน มีข้าราชการตัดเสื้อโหลเหมือนกันเหมือนกันทุกประเทศทุกจังหวัด ก็คือมีประมาณยี่สิบสามคน สมุทรสาครมีโรงงาน อยู่ ห้าพัน โรงงาน แม่กลองสมุทรสาสมุทรสงคราม อยู่ติดสมุทรสาคร มีสองร้อยโรงงาน ห้าพัน กับสองร้อยแต่ข้าราชการหารแบ่งเหมือนกันก็คือประมาณยี่สิบสามคนของกรมจัดหางาน ท่านคิดว่า ห้าพัน โรงงานที่เขาต้องตรวจ ทุกปีเนี่ยกับสองร้อยโรงงานที่ตรวจทุกปีเนี่ยถ้าใช้กำลังคนเท่ากันที่ผมเรียกว่าตัดเสื้อโหลเนี่ย ประสิทธิภาพงานมันจะเท่ากันไหมครับ ท่านได้คำตอบเองนะ ดงโรงงาน ห้าพัน โรงงานเนี้ย ผมยังไม่นับแรงงานไทยนะ ที่สมุทรสาครเนี่ย มีพม่าไม่ต่ำกว่า สี่แสน คน คนไทยประมาณประมาณ สี่แสน กว่าเหมือนกันใกล้เคียงกัน ทั้งบนดินและใต้ดินนะพม่า แรงงานเหล่านี้ คนเท่ากันข้าราชการที่รับผิดชอบเท่ากัน แต่ทุกจังหวัดที่มีแรงงานต่างด้าวไม่มีใครเกินแสนคน ยกเว้นสมุทรสาครกับปากน้ำ แต่ท่านแบ่งหารข้าราชการที่รับผิดชอบที่ทำหน้าที่เท่ากัน อันนี้คือปัญหาประเทศไทยที่ยังไม่ถูกแก้ไข นะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมยกตัวอย่างมาเนี้ยเพื่อจะชี้ให้ท่านเห็นว่า ถ้าตราบใดที่เรายังหารยาวหรือหารแบ่งโดยทรัพยากรเรามีจำกัดอย่างนี้ ผมคิดว่าเรากำลังไป จัดทรัพยากรผิดพลาดหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นสภาพัฒน์กำหนด ศักยภาพของจังหวัดแล้วกระทรวงมหาดไทยก็มีมิติของจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดอุตสาหกรรมจังหวัดเกษตร หรือจังหวัดที่ทำเรื่องทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม จังหวัดเองก็กำหนดแผนยุทธศาสตร์ของจังหวัด ซึ่งเน้นมุ่งเป้าไปที่ไหนก็ชัดเจนอยู่แล้ว ผมว่าข้อเสนอผมมีประการเดียวนะครับก็คือว่ากพลเนี่ยควรจะวิเคราะห์ตรงนี้ได้แล้วว่าการจัดวางอัตรากำลังรวมถึงงบประมาณเนี่ย ควรจะเน้นไปที่ ตามสามเรื่องที่ผมได้พูดถึง นะครับก็ฝากเป็นข้อเสนอท่านว่า เราจะหารแบ่งหารยาวไม่ได้แล้วครับเพราะว่า ทำให้ทุกอย่างแย่ไปหมดนะครับขอบพระคุณครับ